ทนได้อยู่นะ <laughs> นะแอดว่านะ เออมันยังพอทนได้อยู่ถ้าไปวิวาทะกับกับญาติญาติเนี่ยมันก็ยังพอได้อยู่ แต่นี่มัน เขาเป็นผู้ให้กำเนิด ไม่ควรจะไปตำหนิเขาอะไรเขานะครับเพราะว่า เราก็ต้องดูเหตุผลเขานะครับ เออดูเหตุผลว่ามันมันใช่หรือยังไงนะแอดว่าเขาก็ไม่เคยว่านะ เออแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร นะจริงๆไม่ต้องถามนะเรื่องการนะครับ เกินเยียวยาแล้วใช่ไหมคุณประสงค์นั่นน่ะสิ แอดว่ามันไม่ใช่อ่ะนะเรื่องแบบนี้แอดว่าต้อง ถ้าเป็นแอดแอด แอดพูดได้ง่ายนะ แอดนี่หนักกว่านะแอดพูดได้ง่ายนะ เอาจริงๆแต่แอดก็ยังยังโอเคเลยเพราะอะไร เขาคือผู้ให้กำเนิดเราไงเขาจะดีหรือไม่ดีเขามีเหตุเออ นะ ถามว่าเรามีความน้อยใจไหมมีเรามีความน้อยใจนะ เอฟ ซี นะ แต่ว่าความน้อยใจมันก็มีวันสิ้นสุดไหมล่ะ เออเราคิดว่า อ่าทุกคนน่ะนะครับ ผู้ให้กำเนิดเขาคงจะรักทุกคนนั่นแหละ จะไปสงสัยทำไมว่าทำไมหน้าไม่เหมือนกันอะไร แอดว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกนะครับ คุณ เมียวดีนะครับคุณอาจินนะเออ นะ มันก็ทันสมัยแล้วเนี่ยมัน มือถือ ใช่ครับผมนะครับ คือเราไม่ควรนะพูดง่ายเราไม่ควรมาพูดกันแบบนี้เอาพูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะไม่ควรเลยล่ะเพราะว่า เราคุยกันหลังบ้านก็ได้มีปัญหาอะไรมีอะไรกันก็คุยกันหลังบ้าน คือถ้าทำอย่างเงี้ยนะเข้าตัวเอง เอาจริงๆแล้วก็ยังไปสรรเสริญเยินยอกับนอกไส้อีกโอ้โหอันนี้มันหนัก <laughs> มันหนัก ไปสรรเสริญเยินยอนอกไส้อีกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง เออคิดว่าเขาทำถูกที่ไหนล่ะ แล้วจะไปให้เขาดูอะไรนะ ดูเหตุผลเขาอย่างเงี้ย คนนั้นมันไม่มีเหตุผลหรอก <laughs> เอาจริงๆคนที่อยู่แดนไกลมันจะมีเหตุผลที่ไหนเล่ามันหาแสงเฉยมันหายอดไว้ยอดวิวเฉย ไม่รู้ซะแล้วนะ ไม่ทันเลยนะ รับไม่ได้ใช่ไหมนั่นน่ะสิ แอดว่ามันฟังดูแล้วมันยังไงชอบกลนะนะเออ ถ้าโอเคถ้าเขาทำดีทำถูกเราไม่ได้มีปัญหาหรอกนะเราก็เฉยๆไปแต่อันนี้อย่าลืมว่าเขาคือใครนะครับนะเออ เออไม่รู้เรื่องเลยนะ คือเขาเขาตำหนิไง เอฟ ซี นะเขาตำหนิอ่า ตำหนิว่ากล่าวเหมือนกับเหมือนกับน้อยใจเหมือนกับไม่รักเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ ให้ให้ญาติมาว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นเฉยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ตักเตือนไม่อะไรทำอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูเหตุและผล คุณอนงนะครับสวัสดีครับผม มันก็ต้องดูเหตุและผลเขาใช่ไหมล่ะเขามีปัญหาอะไรเขามีเหตุผลหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่ใช่เขาไม่มีเหตุผลนะครับ สวัสดีคุณอนงด้วยนะครับผม เอ่อคุณ เอ ซี ซี นะครับสวัสดีครับผม แต่เราไม่เข้าใจเขาแหละนะครับแล้วจะหา <laughs> แล้ว เอ ซี ลองคิดดูสิ เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีนะมันใช่หรือเปล่า <laughs> เออ ขนาดบางคน เขาเป็น เขาเป็นคนไม่ค่อยเต็มบาทเขายังรักเลยใช่นะครับ เอฟ ซี นะครับ แอดเนี่ยแอดบอกเลยเลยนะแอดแอดบอกเลยเลยว่าแอดเนี่ย แอดไม่ได้อยู่กับครอบครัวมา พูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ อ่า คือตั้งแต่จำความได้นะครับเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เออแล้วคิดดูสิ กี่ปีอ่ะกว่าจะได้เจอกันสิบกว่าปีอย่างนี้เอาสิบปี นะ จนโตอ่ะ เออ ถามว่าเราน้อยใจไหมเวลาเราป่วยเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็มองดูอ่า ครอบครัวที่ข้างๆอ่ะ เราก็มองดูเพราะเราป่วยใช่ไหมเราเป็นไข้อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องความต้องการความอบอุ่น อ่าจากพ่อแม่ คนอื่นน่ะไม่สามารถจะให้ความอบอุ่นเราได้แบบนี้ ใช่ไหม ใช่นะครับผม เอฟ ซี แอดบอกได้เลยแอดไม่ไหวเหมือนกันนะเออ ถูกต้องครับ ความสุขเนี่ยพูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ ความสุขเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แบบนี้ คุณจะมีสุขอย่างไหนก็แล้วแต่มีเพื่อนที่แสนดีนะครับมีคนอื่นที่เข้าใจนู่นนี่นั่นมันก็ยังไม่มีความสุขเท่ากับความอบอุ่นตรงนี้แอดพูดได้เลย แอดประสบการณ์แอดมีอยู่แล้วนะครับเรื่องพวกนี้ นะ อืม ถูกต้องนะครับ คือพูดง่ายยิ่งยิ่งพูดมันยิ่งเข้าตัวเอง เอฟ ซี นะ ยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวเองแอดว่าเอาบอกตรงนะครับ ก็เข้าตัวเองทั้งนั้นแหละพูดไปเยอะไปก็เข้าตัวเองไปว่าไปตำหนินะครับ เออถามว่า คนภายนอกที่เขามองเข้าไปคิดว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนดีไหมล่ะ เออเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ นะ ใช่ครับ คือแล้วก็ไปอวยไปอวยคนอื่นนะ เอฟ ซี แล้วคิดดูสินะเออไปอวยคนอื่นดีกว่านะ เออ ดีกว่าครอบครัวตัวเองมันได้ที่ไหน <laughs> ใช่ไหม เออ มันต้องมีเหตุผลมีสาเหตุถ้าแต่แรกมันมันเป็นมาแต่แรกเนี่ยนะครับถ้าตัวเองทำตัวดีๆทำตัวเองดีๆมันจะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเลย เดียวเลยแดงใช่ไหม ก็นั่นน่ะสิคนเรารวยแล้วเนี่ยนะครับแอดบอกเลยนะถ้ารวยแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะแอดว่าอย่ารวยเลยดีกว่า <laughs> เอาจริงๆนะเออจนเหมือนเก่าดีแล้ว เออ อืมนะจะไปถามย้ำทำไมนะครับเออ ใครจะตำหนิติติงใครจะว่าอะไรเนี่ยเราไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็ยังปล่อยให้คนอื่นมา ด่าว่า ใช่ไหม ด่าว่า ญาติเราเนี่ยนะครับด่าว่าผู้ให้กำเนิดเราเนี่ยคิดว่ามันใช่ไหม เอฟ ซี แอดว่ามันไม่ใช่นะ นะ มันไม่ใช่ แล้วไปสรรเสริญเราว่า หาจุดบกพร่องเขาไม่ได้เลยเขาว่างั้นหาจุดบกพร่องเขาไม่ได้เลยเพราะว่า เออ หาเหตุผลอ่าหาเหตุผลคนนั้นที่มาด่า นะ เออมาด่าผู้ให้กำเนิดเราเนี่ย ยังหาเหตุผลมีมีเหตุผลไหมเออที่ว่าไม่ให้เขาด่าเพราะอะไรยังไงเนี่ยอย่าลืมว่าคนที่มันด่านะ นะผู้ให้กำเนิดเรา เขาจะชั่วจะดีเนี่ย เราเป็นผู้กำหนดเองแต่คนอื่นไม่มีสิทธิ์แต่พูดแค่นี้ เอาจริงๆคนอื่นไม่มีสิทธิ์ แต่พูดงี้น่ะถูกผิดขึ้นอยู่กับเรา เราจะให้คนอื่นมาตัดสินนะทำโทษแทนเราได้เหรออันนั้นเขาคือใครเราต้องถามเขาคือใคร เขาเป็นเหมือนพระนะ เออ เราต้องควรจะเคารพยกย่องมันพูดง่ายๆว่าถ้ายิ่งทำอย่างนี้มันยิ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของเขานะแล้วพูดง่ายๆว่าจะทำมาหากินค่อนข้างจะลำบากถ้าพูดแบบนี้ คนถ้าคนมันอากตัญญูน่ะนะแอดบอกได้เลย เออ แล้วอย่างนี้ใครจะมาเอาถามแค่นี้ ใช่ครับผม นั่นแหละนะครับมันไม่ใช่ไง คือพูดง่ายๆว่าใครจะมาตัดสินอ่า ว่าแล้วตัดสินว่า อ่าผู้ให้กำเนิดเราผิดเงี้ยแล้วก็ ให้คนอื่นเข้ามาด่าแล้วก็ตัดสินว่าผิดแล้วก็ต้องด่างูเนี่ยต่อหน้าเราเนี่ยเรารับไม่ได้หรอกเอาจริงๆเราทนไม่ได้นะ เราบอกแล้วเราทนไม่ได้หรอกเรา เขาจะช่วยดีๆมันขึ้นอยู่กับใจเรานี่แหละนะครับเอออย่างน้อยๆเนี่ย ชาติเนี้ยไม่มีสิทธิ์จะใช้หนี้เขาได้อะเอาพูดง่ายๆนะ การที่เราเกิดมาได้ก็เพราะเขา ถ้าไม่มีเขาถามว่าเราจะเกิดได้ไหมถามแค่นี้ ไม่มีทางแค่บอกได้ไง บอกได้เลยไม่มีทางเพราะฉะนั้นเขานี่แหละ สูงสุดแล้ว ใช่ครับผมเขาสูงสุดแล้วแอดบอกได้เลยนะครับงานนี้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่แล้วแอดฟังดูแล้วเนี่ยโอ้โห เรามีปัญหากันเราก็เคลียร์กับญาติเราสิถูกไหมล่ะเออเรามีปัญหามีประเด็นแล้วเราก็เคลียร์กันได้เพราะว่า อย่าลืมนะสมัยก่อนมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับผมนี่แหละคือประเด็นนะไอ้พวก นะมันคือประเด็นแหละเนี่ย แอดแล้วไม่เข้าใจนะครับ เอฟ ซี เรื่องแบบนี้แอดไม่เข้าใจเลยจริงๆ แอดบอกได้เลยนะ แอดบอกได้เลยว่างานเนี้ยอยู่ลำบากแล้วก็ทำมาค้าขายก็ยาก นะ เอาจริงๆแอดเห็นมาหลายคนแล้วทำทำกับผู้ให้กำเนิดแบบนี้ เรียบร้อยแอดบอกว่าจริงๆแอดเห็นกับตา แอดก็ยังตำหนิติติงแต่แอดก็ไม่ได้อยากจะว่าแต่แอดเขาพูดอย่างเงี้ย แต่ว่าขานั้นเขาก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยแอดพูดแค่นี้ แอดเห็นแล้วว่า ไม่ได้ไปสร้างเสริมให้ให้ผู้ให้กำเนิดเลยมีแต่ลิบรอนสิทธิของเขา เออ สมมุติว่าพ่อเขาหาปลามาได้ก็จะเอามากินกันเนี่ยเอามากินกันใช่ไหมเอามากินภายในครอบครัวเนี่ยพ่อเขาเขาก็อายุเยอะแล้วเนี่ยหาปลามาได้ คนนี้เขาก็ไปขายกินเหล้า เอฟ ซี ก็ลองคิดเอา คือมันไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆแอดบอกไม่ดีหรอกยังไงก็ไม่ดีแอดกล้าพูดตรงนี้ แล้วยิ่งมาตำหนิติติงออกสื่อเนี่ยโอ้โหนะประจานเท่ากับประจาน ประจานนะ ทำอย่างกับเขานี่ผิดมหันเลยนะเอาพูดง่ายผิดมหันเลย คือคำว่ายกโทษให้เนี่ยไม่มีอีกแล้ว มันใช่ที่ไหนล่ะ เอฟ ซี ใช่ครับผมนะก็เพิ่งเคยเห็นนะคนเรานะเราไม่พูดจะดูดีที่สุด บาปบาปสุดๆแล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรจะมาอะไรเนี่ยแล้วนะครับ แค่เอาง่ายๆนะ เอฟ ซี แค่ทำให้ แม่เราเสียใจเนี่ยเราก็เสียใจมากอยู่แล้ว คือเราไม่อยากจะพูดไปเยอะหรอกนะ เอฟ ซี นะเราอันไหนที่มันไม่ถูกแล้วก็ติติงกันนี่แหละเพราะว่า ก็ไม่ถูกแหละ ไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงแอดไม่สนคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าดีก็ได้ถูกก็ได้นะแต่แอดบอกไม่ถูกเลย นะครับบอกตรงไม่ถูก ไม่รู้เหมือนกันเขาฟังหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆ เอฟ ซี นะ มันมันก็ไม่ใช่ไงแล้วคิดว่าเราจะไปสอนใครได้ถามแค่นี้เออ สอนเขาได้สอนใครได้ นะ เดี๋ยวมันก็ย้อนสอน ให้เข้าไปอีกนะครับย้อนสอนอีกดูไม่ได้ เออ ในเมื่อเราทำแบบนี้ สอน ลูกปูให้เดินตามแม่ปูให้เดินตรงๆอ่า ใช่ครับผมแอดว่าเขาว่าแรงไปด้วย คือตำหนิอย่างรุนแรง อืม ไม่มีสิทธิ์สอนแล้วไม่มีสิทธิ์สอน <laughs> ไม่ต้องถามว่าจะไปสอนเนี่ยมันสอนใครไม่ได้งั้นแหละนะครับเออจริงๆ อืม พูดง่ายๆว่าจะเอาจะเอาแต่ตัวถูกอย่างเดียวเนี่ยมันต้องถามดูตัวเองว่าตัวเองถูกแค่ไหนยังไงแค่นั้นเองอืมจะหาว่าเอ่อคนอื่นเขาผิด มันก็ต้องดูตัวเราด้วยว่าเราเราถูกตรงไหน เออ ใช่ไหม มันต้องมีเหตุผลคนที่เขา ตำหนิว่ากล่าวเนี่ยเราก็ต้องไปถามเขาดูว่าไอ้คุณว่ากล่าว คุณว่ากล่าวเนี่ยเขาผิดอะไรตรงไหนมันก็ดูเหตุผลใช่ไหมนะถ้าคุณไม่ยอมรับเหตุผลคนอื่นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปหาเหตุผล อ่าจากคนอื่นหรอก นะวันเกิดนะ เอฟ ซี อย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ทำอะไรเลยก็ไม่เป็นไร ถูกไหม เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ เออหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็คงจะไม่ไปทำอะไรเราไม่พูดดูดีที่สุดสวัสดีนะธนันนะ